สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนำเด้อค่ะมื้อนี้มาพบกับช่องฮักนก ชาแนล ชาแนล เด้อค่ะมื้อนี้สิพาพี่พาน้องมากิน
ตำบักหุ่งกับไข่เด้อค่ะ มื้อนี้ได้เป็นไข่ลูกเป็ดมาเด้อค่ะพี่น้อง นี่ระยะที่สองนะคะ
โอ้โห
อืมอืม
ถ้าสมมุติว่าบ่กินโตก็เอาออกได้
ไข่ลูกเป็ดทางเรามีขายเด้อค่ะพี่น้อง
กินแล้วสิได้ตาสว่าง
ทำไมคะ
เพราะว่าผักบุ้งบำรุงสายตา อืมแซ่บแรงแรง
แซ่บแบบนี้ให้จักโลค่ะ
อืมมีเท่าใดให้เท่านั้นเลย
ถ้าพี่น้องอยากชิมไข่ลูกเป็ดทางเราก็มีขายนะคะ แซ่บบ่คะ
อืม
มื้อนี้ตำบักหุ่งรสชาติก็พอดี
อื้อหือ
ไข่กระด้าง มันสิกรอบกรอบ
กึดกึดช่วงลงช่วงแลงเขาเจ้าก็พากันมาย่างออกกำลังกายเนาะ แต่บ่แม่นแม่นก
นู่นเห็น
สะดุดแรงหลาย
ก็นู่นตกใจ เออ มักยาก
บ่แม่นหมู่น้องวุ้นย่างเมือแล้วบ่
บ่ค่ะ
บักหุ่งคือกรอบแท้ อืมโอ๊ย
แปลว่าโสดป่ะคะ
โสด
มีคนคุยยัง
บ่มีค่ะ
หรอ
อืม
แล้วคนนั้นล่ะ
บ่มี
แล้วคนนั้นล่ะ
บ่มี
แล้วคนนั้นล่ะ ทางห้องก็มีขายด้วยค่ะพี่น้อง
อิหยังมีขาย
ไข่ลูกเป็ด
คนคุย อ๋อ
แต่ว่าตอนนี้หนูก็โสดนะ แบบ ปีหนึ่งนี่หนูแทบสิบ่โสดนะคะแต่ว่าตอนนี้โสด ห้าคนเขาดาวนำ ก็ว่าอิ่มนะคะ ฝากพี่ฝากน้องซื้อไข่ซอยนำเด้อค่ะทางเขาเป็นไข่ลูกเป็ดเนาะค่ะพี่น้องเป็นไข่ลูกเป็ดระยะที่สองนะคะถ้าระยะแรกนี่มันก็สิมีแค่ไข่เนาะค่ะแต่ว่ามันคงสิบ่แซ่บส่ำระยะที่สองระยะที่สองมันสิมาพร้อมตัวน้อยๆแต่ถ้าระยะที่สามนี่โตมันสิใหญ่
เป็นไข่เป็ดเวียดนามเลยค่ะ แม่นบ่
โอ้ นึกว่าค่ะแม่ ดีนะคะพี่น้องบ่เป็นของเขมร
ไข่เป็ดเวียดนาม
อืมไม่งั้นค่ะ นู่นว่าไข่ไข่ลูกเป็ดแหละอยากมีขายไข่ลูกไก่อ่ะ เดี๋ยวมื้อหน้าถ้านู่นมีไข่ลูกไก่นู่นก็สิเอามาขายสู่พี่น้องเลยค่ะ
อยากได้ไก่ ไก่น้อย สีชมพู
ก็ว่ามักสีชมพูเหรอ เหรอ แน่ใจ ทำไมว่ามักสีชมพู
มันแบ๊วอะ มันน่ารัก
นู่นก็มักสีชมพู
ชอบสีฟ้าก็ได้
นู่นก็มักสีฟ้า
มักสีเขียว
นู่นก็มักสีเขียว
มักสีม่วง
มักสีม่วงคือกัน
มักสีเหลืองนำ
มักสีเหลืองคือกัน เออสีเหลืองหนูแห่งมักโอ้โหไวๆหัวใจเสมอ ค่ะพี่น้องฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์นำเด้อค่ะ สื่อของซอยนำเด้อค่ะพี่น้อง
ถ้าซื้อของช่วยสิมี
คนคุยแถม
เหรอ
เพราะว่า แอดมินตอบ
อ๋อ
ค่ะพี่น้องลำลำรวยๆถูกหวยเลยเบอร์สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณค่ะ